สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการ ปิดการแจ้งเตือนในแชท Messenger กันนะครับ โดยจะเป็นการปิดแจ้งเตือนแบบบางแชทกันนะครับ ส่วนวิธีการในการทำนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปยังส่วนของแชท Messenger กันได้เลยครับ เมื่อเข้ามา ในส่วนของแชท Messenger กันแล้วนะครับ ก็เลือกแชทนะครับที่เราจะต้องการปิดไม่ให้แจ้งเตือนบนหน้าจอมือถือของเรากันได้เลยครับ โดยที่ผมจะเลือกมาเป็นแชทแชทนี้กันนะครับ เมื่อเปิดในส่วนของแชทกันเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปไปที่ในส่วนของเอ่อเมนูที่เขียนตัว i นะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ ก็ทำการคลิกในส่วนของตัว i กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกตัว i แล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์ กันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเพื่อนกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการ เลื่อน เลื่อนลงไปประมาณด้านล่างๆกันนะครับ หลังจากที่เราเลื่อนลงไปกันด้านล่างๆแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการ เลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการแจ้งเตือนและเสียงที่เป็นรูประฆังกันนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของการแจ้งเตือน และเสียงกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนปุ่มนะครับ เพื่อที่จะปิด กันได้เลยนะครับ จากที่ปุ่มเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้นะครับ ก็ทำการเลื่อน เมื่อเรากดไปที่ปุ่มนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมากันนะครับ ก็ให้ทำการเลือกเวลานะครับ ที่เราจะต้องการปิดแชทกันได้เลยนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นจนกว่าฉันจะเปลี่ยนกันนะครับ หลังจากที่เราเลือกเอ่อ เวลากันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าตกลงกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของปุ่มนะครับ ก็จะเปลี่ยนจากสี ฟ้าๆนะครับ มาเป็นสี เทากันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของชื่อปุ่มนะครับ ก็จะเขียนก็จะเปลี่ยนจากเปิดเป็นปิดกันแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะวิธีการปิดการแจ้งเตือนในแชท Messenger นะครับ โดยจะเป็นการปิดแจ้งเตือนแบบบางแชทนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ สำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ